สวัสดีครับจับจุดเทรดนี่เป็นอีกวิดีโอหนึ่งของ Market Structure นะครับเมื่อกี้อธิบายวิดีโอ EP แรกจะอธิบายหลักการก่อนนะครับ EP แรกอธิบายหลักการหนึ่งเรากำหนดเทรนยังไงใช่ปะเทรนขาขึ้นเทรนลงไงใช่ปะแล้วการเปลี่ยนเทรนใช่ปะเรามาดู คือวิธีการง่ายๆที่สุดถ้าเราจะดูการพัฒนาใช่ปะเราดูการพัฒนาง่ายสุดเราดูอย่างที่ผมยกตัวอย่างอย่างตัวนี้เมื่อกี้ ที่ผมยกอย่างเมื่อกี้ตัวนี้ที่ผมยกอย่างให้ดูอย่างตัวนี้เมื่อกี้ ตัวนี้ เนี่ยที่ผมยกอย่างตัวนี้ให้ดูเมื่อกี้ คุณจะเห็นว่าหนึ่งเวลาสมมุติว่าราคาเทรนขึ้นใช่ป่ะนี่เทรนขึ้นใช่ป่ะ เทรนขึ้นหนึ่งเรากำหนด high low ตัวนี้คุณจะไหมนะ high low high low ใช่ป่ะ high low high low ใช่ป่ะ แล้วก็ high low high low ใช่ป่ะถ้าเราวาดใช่ป่ะเนี่ยผมวาดตัวนี้ถึง เนี่ย จริงๆตัวนี้มี internal อะไรจากกันตัวนี้รวมเป็นตัวเดียวกันแล้วก็ได้ แล้วก็ละ liquidity ตัวนี้ป่ะดังนั้นเวลาเราดูเทรนใช่ป่ะเราดูเทรนเนี่ย หนึ่งเราดูไงอย่างเช่นตัวนี้ใช่ป่ะ สมมติว่านี่คือเทรนใหญ่เราใช่ป่ะเทรนใหญ่เราเทรนใหญ่เราเมื่อราคาลงมาอย่างเงี้ยราคาลงมาอย่างเงี้ย ราคาลงมาอย่างเงี้ยราคาลงมาอย่างเงี้ยป่ะ อย่างตัวเนี้ยอย่างตัวนี้มันเทรนลงใช่ป่ะอย่างตัวนี้มันเทรนลง วาดใหม่ตัวนี้เทรนลง ตัวนี้เทรนลงเนี้ย เทรนลงเนี้ย คุณเห็นว่านี่คือตอนที่ราคา retest กลับมาป่ะราคา retest กลับมาหา swap ตรงนี้ตรงนี้คือตรงนี้ retest กลับมาหา swap ตรงนี้ การที่ราคา retracement ใช่ป่ะของ time frame ใหญ่คุณเห็นว่าราคา retracement ของ time frame ใหญ่ราคาก็จะ เป็น reversal หรืออีกเทรนหรือเทรนขาขึ้นใช่ป่ะดังนั้นเวลาเราเทรดใช่ป่ะเวลาเราเทรดหนึ่งเราอ่านเทรน อ่านเทรนเพื่อพัฒนาการ structure คุณเห็นว่านี่เทรนตัวนี้เป็นเทรนขึ้นเพื่อขึ้นมาหาจุดตรงนี้ให้ป่ะจุดเขาเทรดไว้ดังนั้น เทรนเราดูหนึ่งใช่ป่ะราคา break high ดังนั้นเราเวลาเรากำหนด high กด low ใช่ป่ะกำหนด high กด low สมมติถ้าผมใช้ tool ตัวนี้ผมก็จะ mark ตัวนี้สมมติเราตี high ตัวนี้ high ตัวนี้ผมก็ตีเป็น swing low ตัวนี้ ตัวนี้ผมก็ตีเป็นสวิง เราตีเป็นสวิง นี่คือตรงนี้เห็นป่ะเวลาเราดู time frame ย่อยไหมเนี่ย time frame ย่อย เนี่ยเราดู time frame ย่อย เราดู time frame ย่อยแล้วดู time frame ใหญ่นี่คือ day นะครับ day คือ bias นะครับสมมติว่าผมจะลงไปดู4ชั่วโมงเย็นชัดหนึ่ง คุณดู4ชั่วโมงก็เห็น structure ที่ชัดเจนนะป่ะ เวลาคุณดู4ชั่วโมงหนึ่งเวลาคุณเทรดปั๊บเนี่ยคุณต้องเวลาคุณดูเทรนใช่ป่ะมันจะมี2 3เรื่องคือ1เวลาคุณดูเทรนอย่างเงี้ยนี่คือเทรนใช่ป่ะ เทรนแล้ว2เรื่องที่ผมก็คือเทรนมันเปลี่ยนเทรนมันเปลี่ยนอย่างเงี้ย ป่ะ คุณนะนี่1เทรน ขาขึ้นแล้ว2เทรนเปลี่ยนแล้ว3เทรนลงใช่ป่ะคุณเนี่ยพอคุณเข้าใจตรงนี้อีกมิติหนึ่งที่คุณเข้าใจคือ time frame ใหญ่ใช่ป่ะ คือเข้าใจ time frame ใหญ่นี่คือ time frame ใหญ่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนี่คือ time frame ใหญ่ เนี่ยอย่างเงี้ยเมื่อกี้ที่ผมเปิดเดนี่คือ time frame ใหญ่ดังนั้นเวลาคุณมันจะมี3ส่วนคือ1 time frame ใหญ่ แล้ว2เรื่องของเทรนคุณไหมอย่างเช่นตัวเนี้ย เวลาราคา retest กลับมาหาจุดเข้าเทรดคุณเนี่ยป่ะจุดเข้าเทรดคุณเนี่ย จุดเข้าเทรดคุณคุณก็จะเป็นเทรนน้อยดันขึ้นในส่วนเทรนใช่ป่ะดังนั้นเวลาคุณเทรนน้อยคุณต้องดูการพัฒนาเทรนใช่ป่ะสมมุติว่าเรารู้ว่า PDRA เรารู้จุดที่เรา POI เราต้องการเทรดตรงนี้เพราะนี่คือ swap level เราใช่ป่ะ time frame ใหญ่เรา ดังนั้น เนี่ยเมื่อกี้ time frame ใหญ่เราอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ time frame ใหญ่เราอยู่ตรงนี้ นี่คือ time frame ใหญ่เราใช่ป่ะเราต้องการจุดตรงนี้เพราะนี่คือ fair value gap เราเนี่ยคือราคาเบรกตรงนี้ใช่ป่ะเราก็ดูตอนที่ราคากลับมาป่ะเราดูตอนที่ราคากลับมา คุณดูส่วนประกอบของเทรนมันมีส่วนไหนที่ทำให้ราคามัน work ใช่ป่ะหนึ่ง คุณดูนี่คือ failure swing คุณใน failure swing นี่คือ liquidity ป่ะ liquidity นี่คือ liquidity rate ล่าซอฟแล้วก็กลับมา SMR ตัวนี้กลับมา smart money reversal ตัวนี้ป่ะและเบรกตัวนี้คือเบรกใช่ไหมนี่คือ high low high high คุณเห็นไหมถ้า low ตัวนี้อิงตัวนี้ก็จะเป็น high low ใช่ไหมดังนั้น1 2คือจุดแรกตัวนี้จุดแรกตัวนี้ถ้าคนเทรดประจำชำนาญนะจะกล้าเทรดเพราะทำไมกล้าเทรดตัวนี้เพราะตัวนี้มาหาจุด swap level ตัวนี้เนี่ยตัวนี้มาหาจุด swap level ตัวนี้นี่คือจุดอ้างอิง ดังนั้นนี่คือที่เราเรียกว่าราคา react จะไปไหน คือถ้าเราวาดใช่ป่ะสมมติว่าถ้าเราวาดอย่างนี้ ถ้าเราวาดอย่างนี้ ถ้าเราวาดอย่างนี้ ถ้าเราวาดอย่างนี้เนี่ย ถ้าเราวาดอย่างนี้เนี่ยถ้าเราวาดอย่างนี้ใช่ป่ะถ้าเราวาดอย่างนี้ ถ้าเราวาดอย่างนี้ตึงตึงคุณเห็นเลเวลอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ react ตรงไหน react ตรงนี้ react ตรงนี้จะไปไหนนี่คือต้นตอดังนั้นราคาก็จะวิ่งขึ้นมาตรงนี้ ดังนั้นนี่คือมิติของ time frame ใหญ่หรือที่เราเรียกว่า bias นี่คือ time frame ย่อยระดับพัฒนา structure แล้วก็อ่าน structure ป่ะ ดังนั้นราคาจะขึ้นไปที่ผมบอกราคาจะขึ้นไปจำเป็นต้องเบรกใช่ป่ะ เขาต้อง engineer liquidity break ขึ้นมาตัวนี้ทำ liquidity เพื่อให้ราคาขึ้น ขึ้นทำ new high ได้ง่ายเห็นปะ ทำ new high ได้ง่ายเห็นปะดังนั้นนี่คือคุณสังเกตดูหนึ่งเวลาราคาเบรกเรารู้ว่าราคาจะวิ่งมาถึงตรงนี้ เรารู้ว่าราคาจะวิ่งมาถึงตรงนี้ ดังนั้นตรงเนี้ยมันจะเปิดโอกาสให้เราเทรดสวนแล้วก็ เทรดสวนแล้วก็อ่าน structure ตรงนี้ว่าราคาชนะตรงนี้คุณสังเกตดูนี่ราคาชนะเลเวลตรงนี้ไหมคุณเห็นไหม ราคาเบรกตัวนี้สร้างเลเวลใหม่สร้าง order block ใหม่และ demand ใหม่ตรงนี้ป่ะ แล้วก็ตัวนี้สร้าง order block ใหม่ แล้วก็ตรงนี้นี่คือไต่ไปป่ะดังนั้นเทรนจะขึ้นไปก็ต่อเมื่อเทรนต้องเบรกตัวนี้ป่ะเบรกตัวนี้เบรกตัวนี้ป่ะเบรกตัวนี้โดนเบรก ตัวนี้โดนเบรกโดนเบรกแล้วมาถึงจุดใช่ป่ะดังนั้นอีกตัวหนึ่งที่ผมจะบอกเวลาคุณเทรดเวลาอ่านเทรนปั๊บคุณต้องอ่าน liquidity ที่มันเกิดขึ้นไปกับเทรนว่ามีการใช้ไปหรือเปล่า หรือที่เขาเรียกว่า engineer liquidity นะครับคุณเห็นไหมอย่างตัวนี้ คืออย่าง setup ตัวนี้จะ work ดี setup ตัวนี้ work ดี เพราะว่า1 1 setup ตัวนี้องค์ประกอบของ time frame ใหญ่ใช่ปะ แล้ว2เนี่ยเทรนทำให้ทำเทรนเนี่ย internal swing ตัวนี้เทรนตัวนี้มันเป็นวิธีการ ขาใหญ่เขาเข้าออกตลาด คือวิธีการเขาเรียกว่า order pairing จับคู่ order ระหว่าง sell กับ buy เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ส่วนนี้จะอธิบายในวิดีโอต่อไปเรื่อง order โดยตรง คุณเห็นว่าพอขึ้นไปปั๊บเห็นไหมคุณเห็นหนึ่งตัวนี้โดนเบรกตัวนี้โดนเบรกเลยคิดแต่ข้างล่างคุณเห็นไหม ข้างล่างเนี่ยไม่โดนเบรกเลยป่ะนี่คือ failure swing failure swing ตัวนี้ทำให้เขาหา คือผมจะใช้คำว่าปูทางเขาจะปูทาง liquidity ตรงนี้ง่ายเพื่อจะทำให้ตรงนี้เกิดขึ้นได้ง่าย คือหมายความว่า คือตรงนี้มันจะทำให้ความเป็นไปได้สูงที่ตรงนี้เกิดขึ้น เพราะว่ามันไม่มีตัวต้านหรือตัวต้านน้อย นี่คือหลักการของการอ่านเทรนใช่ไหมดังนั้น เวลาคุณอ่านใช่ป่ะ ถ้าจะเทรดได้ง่ายเนี่ย เวลาคุณอ่านเทรนคุณต้องใช้เทรนให้เป็นว่า คุณใช้ยังไงเทรนใช่ป่ะ อย่างเช่นตัวนี้เทรนตัวนี้ผมใช้กำหนด bias ใช่ป่ะ เทรนตอนนี้ผมใช้กำหนดในการจุดเข้าเทรดผมก็จะดูว่าราคาพัฒนาเทรนมาถึงจุดที่ผมต้องการ POI ที่ผมมอง ผมว่ามองตัวนี้ POI ที่ผมมองว่าหาจุดอ้างอิงแถวนี้ราคา react ยังไงใช่ป่ะเราก็ดูราคา react ราคา reject ไง แล้วก็เราก็ดูเรื่ององค์ประกอบ ของ liquidity ที่ทำให้ setup เราทำงาน ได้ดีหรือมีความเป็นไปได้สูงไอ้ส่วนเนี้ยส่วนประกอบของ setup เดี๋ยวจะคุยในวิดีโอต่อไป ตัวนี้คือคุยต่อเนื่องเรื่องการเทรนแล้วก็ในการใช้เทรน ในการเข้าเทรดนะครับ ในการหาจุดเข้าเทรดยังไงนะครับ นี่คือหลักการนะครับ ดังนั้นเวลาเราเข้าใจหลักการเราคุณจะเทรดยังไงก็ได้ อย่างเช่น ผมไม่อ่าน ทุกอย่างให้ดูสมมติว่าคุณเข้าใจหลักการผมเปิดมา สมมติว่าคุณเห็นไหม ผมตัวอย่างเช่น ตัวอย่างเช่น ตัวนี้ คุณไหมนี่คือราคา high low ราคา take liquidity ราคามาตรงนี้ป่ะ มาตรงนี้1 low 1 high 2 high อีกก็ high ป่ะ แต่คุณสังเกตดูราคาเบรกตัวนี้ป่ะ ราคาเบรกตัวนี้ นี่คือต้นตอที่ราคาเบรกตัวนี้แล้วก็ sweep ตัวนี้แล้วก็เบรกปึ้งขึ้นมา คุณเห็นไหมนี่คือ liquidity ตัวนี้ใช้ไป liquidity ตรงนี้มาตัวนี้ ดังนั้นตัวนี้ใช้ไปตัวนี้ใช้ไปก็สังเกตดู high ตัวนี้ ยังไม่ใช้ยังไม่ใช้ ตอนนี้ล่า liquidity มาตอนนี้ล่า liquidity เพื่อเข้าเทรดแต่ตัวนี้ราคาไม่เบรกใช่ปะเราคาดหวังว่าที่ราคาเบรกแต่ราคาไม่เบรกตัวนี้ก็กลายเป็น liquidity ใช่ปะดังนั้นถ้าราคาไม่เบรกถ้าราคาลงมาอีกทีคุณต้อง buy ต่ำกว่าตัวนี้ไม่ใช่ buy ตัวนี้ เพราะมันตัวนี้จะกลายเป็น liquidity นี่คือหลัก swing และ trend ใช่ปะดังนั้นเวลาเทรนขึ้นอย่างเงี้ยเทรนขึ้นอย่างเงี้ยเทรนขึ้นอย่างเงี้ยสมมติว่าคุณจะ buy อย่างเงี้ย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 มันไม่ใช่หมายว่าราคา retest กลับมาขึ้นมาทีมันอาจจะเห็นปะมันอาจจะ sideway sideway เพราะทำไม sideway หรือ consolidate เพราะมันเป็นความจำเป็นที่ขาใหญ่เขาต้องการตลาดวิธีการเนี้ยวิธีการที่เขาปั่นเขาต้องการเพื่อที่จะเข้าตลาดใช่ปะพอเขาเข้าตลาดได้ เขาก็จะดันราคาขึ้นทำกันอะไรใช่ปะดังนั้น เวลาเราอ่านเทรนสิ่งหนึ่งเวลาเราอ่านในการมองจุดเข้าเทรดเราต้องอ่าน เขาต้องอ่านเนี่ยเขาเรียกว่าอ่านปริบทมาปริบทนำร่องมาเป็นไงตอนนี้ราคาอยู่ตรงไหนของปริบท แล้วเราอ่าน structure อ่านการเปลี่ยนแปลงเทรนส่วนมากเขาจะดูการพัฒนาเทรนใช่ปะดูการพัฒนาสวิงเขาจะดูการพัฒนาสวิงเพราะสวิงเป็นการสะสมออเดอร์กับสร้าง liquidity แล้วเขาก็จะดู manipulation นี่คือหลักการนะครับ อย่าลืมกด Like กดติดตามเพื่อรอวิดีโอใหม่ๆนะครับ